ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อพงศ์เทพ จากโครงการอบรม Super เอ ไอ Engineer Season สามนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอ Data Wrangling นะครับทำไมถึงต้องมีการทำ Data Wrangling นะครับ ก็เพราะในการที่เราจะนำข้อมูลไป Analyze ที่ได้จากการเก็บจาก User หรือ Sensor IoT ต่างๆ ในบางครั้งข้อมูลอาจจะไม่สมบูรณ์ครบถ้วนนะครับ ครับ เราจึงต้องมีการทำ Data Wrangling หรือ Clean ข้อมูลก่อนนะครับ เพราะไม่งั้นผลลัพธ์ที่ได้จากการเอาไป Analyze อาจจะมีความผิดพลาดได้ครับหรือไม่หรือไม่ถูกต้องครับ ครับ เรามาเริ่มหัวข้อแรกครับ ก็เป็นการ create data frame ครับครับ ในอันนี้เราจะทำการสร้างจำลองข้อมูล ข้อมูลที่จะใช้ในการทำ Data Wrangling นะครับ ครับอันนี้จากตารางครับเราเราก็จะเห็นประกอบด้วยชื่อน้ำหนัก ส่วนสูง และวันเกิดครับ ครับ แล้วก็จะสังเกตเห็นว่าใน index ที่ หนึ่ง และ index ที่ ห้า นายกอไก่อาจจะเป็นข้อมูลที่มีความซ้ำซ้อนกันครับครับ ซึ่งแล้วก็ในส่วนของนายขอไข่จะเห็นว่าน้ำหนักมีไม่ไม่ได้กรอกหรือเป็นค่า null อยู่นะครับ ครับ ซึ่งในในการเราอาจจะพบได้เจอในข้อมูลจริงครับ ซึ่งอาจจะมีความไม่ครบถ้วนหรือไม่สมบูรณ์ของข้อมูลครับครับ ต่อมาในหัวข้อต่อไปเรามาดูเรื่องการ reshaping data นะครับครับ ก็จากข้อมูลใน สอง ตารางในบางครั้งที่เราจะนำเอาไปใช้ มันมีความยุ่งยากครับทำให้เราต้องมีการจัดรูปของ Data เพื่อให้สะดวกการนำไปใช้ครับ อันดับแรกผมจะทำการเอาข้อมูลจากสอง สองแหล่งจาก สอง ตารางนี้มามารวมกันครับ ก็คือจะใช้คำสั่ง concat ครับ ก็คือเอา Data Frame ตัวที่ หนึ่ง กับ Data Frame ตัวที่ สอง มาทำการรวมรวมตารางเป็นตารางเดียวนะครับ ครับ ก็จะได้ผลลัพธ์ดังนี้นะครับ ครับ ต่อไปเราจะสามารถจัดอีกรูปแบบหนึ่งก็คือใช้คำสั่ง meld ครับ ก็คือเป็นการเอาคอลัมน์เข้าไปอยู่ในใน row row แต่ละ row ครับ ก็คือจะทำให้เราดูข้อข้อมูล ข้อมูลนั้นในในในแนวแบบนี้ได้นะครับ ครับ ต่อมา ครับ ต่อมาเราเราจะสามารถจัดอีกรูปแบบหนึ่งก็ได้ก็คือ เป็นใช้ Findward Data นะครับไอ Findward นะครับ ฟังก์ชัน Findward ก็ในที่นี้ผมจะให้ให้ weight เป็นคอลัมน์นะครับเพื่อจะดูว่าความสัมพันธ์ของอน้ำหนักและส่วนสูงนะครับ กับข้อมูลในตัวตัวอื่นครับ ก็อันนี้จะเห็นว่าน้ำหนัก เจ็ดสิบเก้า มี นายมอม้ากับนายรอเรือนะครับ ก็คือ สอง คนครับ อันนี้ก็จะสะดวกขึ้นครับในการที่จะนำข้อมูล ไปวิเคราะห์ต่อไปนะครับ ครับในหัวข้อต่อมาเป็น empty cell นะครับ ก็คือเราจะพบได้บ่อยครับในการ ในการที่เราเก็บข้อมูลมาก็จะมีค่าค่าว่างครับ ซึ่งอาจจะเกิดจากการที่เซ็นเซอร์ทำงานผิดพลาดหรือ user ทำไม่เก็บข้อมูลไม่ครบถ้วนครับ ก็ที่ได้กล่าวไว้เบื้องต้นครับ วิธีแรกก็คือเราจะใช้วิธีการเติม ข้อมูลลงไปครับ อันนี้ default ก็คืออาจเราอาจจะกำหนดให้เป็นเลขศูนย์ได้ครับ ครับ แต่วิธีนี้ก็อาจจะไม่ใช่วิธีที่ดีเสมอไปนะครับ เพราะในบางครั้งข้อมูล ข้อมูลที่ได้ อาจอาจจะไม่ไม่ถูกต้องครับ เช่น นายขอไข่น้ำหนักศูนย์กิโล ซึ่งมันความเป็นจริงมันอาจไม่ใช่ครับ อันนี้จึงไม่ใช่วิธีแก้ปัญหาที่ดีครับ ดังนั้นเราจึงมาเลือกใช้อีกวิธีหนึ่งก็คือการหาค่าเฉลี่ยครับ ในที่นี้ผมก็จะเอาชุกชุกข้อมูลชุกตัวทั้งทั้งทั้งตารางเอามาหาค่าเฉลี่ยน้ำหนักครับ เสร็จแล้วก็จะได้เอามาเป็น เจ็ดสิบห้าจุดห้า แล้วผมก็ทำการ fill เติมลงไปนะครับ ก็คือใช้คำสั่ง fill fill เติมลงไปครับ fill หน้า ครับ หรือในบางครั้งข้อมูล ค่าเฉลี่ยก็อาจจะใช้ไม่ได้ผลครับ เพราะ ในบางครั้งค่าข้อมูลมันมีความห่างของ ตัวเลขหรือข้อมูลมาก ครับ ก็คืออาจจะทำให้ค่าเฉลี่ยมีความผิดพลาดครับ ครับ ดังนั้นวิธีสุดท้ายวิธีต่อไปก็คือที่ใช้ก็คืออาจจะลบข้อมูลนั้นทิ้งเลยครับ ทีนี้เราก็จะได้แต่ข้อมูลที่สมบูรณ์ครับที่ไม่มีค่า null ครับ ครับ แล้วก็สามารถนำข้อมูลไปใช้ต่อต่อได้ครับ ครับ ในหัวข้อต่อมาเป็น data in wrong format นะครับ ครับก็ ก็คือจากจากตัวอย่างครับ เราจะเห็นว่า ข้อข้อมูล ข้อมูลอยู่ในรูปของ เป็นข้อความนะครับไม่ไม่ใช่ format ของวันวันที่นะครับ ผม ครับ อันนี้จะเห็นว่าข้อมูลใน birth field คอลัมน์ birthday เป็น object ครับไม่ใช่วันที่ เราก็สามารถเปลี่ยน format ของ Height ของคอลัมน์ birthday ได้นะครับ อันนี้เราก็จะใช้คำสั่ง data frame แล้วก็เลือกคอลัมน์คอลัมน์นั้นครับเข้ากับ แล้วก็ pandas dot to date time ครับ ก็คืออันนี้จะเป็นการเปลี่ยน type นะครับ ครับทีนี้เราก็จะสังเกตเห็นว่าจาก type ที่เป็น object ของคอลัมน์ birthday ก็จะกลายเป็น date time แล้วนะครับ ครับอันนี้เราก็จะเห็นว่า ข้อมูลมีการเปลี่ยนครับ ก็คือเปลี่ยนเป็นเป็น type date time แล้วครับ ต่อมาหัวข้อต่อไปเป็นเรื่องของ wrong data ครับ ครับก็ ครับก็จากอันนี้เราจะเห็นว่า ข้อมูลมี error หรือมีการเกิน outlier ที่ผิดปกตินะครับ เช่นในข้อมูลของนายอ่างความสูงประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย ครับ ครับ ซึ่งอา อาจจะผิดความเป็นจริงครับ ดังนั้นวิธีแก้ก็คือเราจะ ใช้คำสั่ง log ครับ ครับในในที่นี้ก็คือเราทำการ ดึงดึง data frame แล้วก็ดึง index เอามาวน loop นะเพื่อ เพื่อที่จะแก้ข้อมูลครับ อันนี้ log ก็คืออให้ให้อ้างอิงถึง index ตัวนั้นครับ เช่น ในที่นี้ก็คือ index พอวนไปครบจนถึงอ่า index ที่ สี่ ก็คือตัวนี้นะครับ แล้วแล้วผมก็ให้แก้คอลัมน์ที่ชื่อว่า height นะครับ ค่าเช็คก็คือเช็คให้เช็คว่า height ค่ามันมากกว่า สองร้อยห้าสิบ ก็คือให้ให้แทนค่าเราไป สองร้อยห้าสิบ ก็คือว่าความสูง ของคนอาจไม่ผมกำหนดไม่ให้เกิน สองร้อยห้าสิบ ครับ ครั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับ ข้อมูลด้วยนะครับ ว่าเราจะมีการแก้ wrong data แบบไหนครับ ครับสุดท้ายเราก็จะได้ข้อมูลของนายอ่างเป็น สองร้อยห้าสิบ ครับ ครับหัวข้อต่อไปเป็น duplicate นะครับ ครับ ใน จากอันนี้เบื้องต้นก็คือเราจะมาแก้ปัญหา ข้อมูลที่ duplicate นะครับ ก็คือมีใน index ที่ หนึ่ง และ index ที่ ห้า ครับ วิธีแก้เราก็คือจะใช้คำสั่ง data frame dot drop duplicate ครับ ครับก็คือ กำหนดให้ค่าอันไหนที่เป็น มีการ duplicate กันก็คือจะทำการ remove ออกทันทีครับครับแล้วก็จะได้แบบตารางตามตัวอย่างนี้นะครับ ครับแล้วก็ สุดท้ายการ summarize data นะครับ ครับ อันนี้ก็จะช่วยมีประโยชน์มากครับ ช่วยให้เราดู ข้อมูลครับ ว่าข้อมูลมีค่าเฉลี่ยเป็นยังไงมั่งครับ ก็คือดูภาพภาพรวมข้อมูลครับ เพื่อที่เราจะได้นำประโยชน์ไปใช้ ในการวิเคราะห์ analyze ต่อไปครับ ครับ อันนี้ผมก็จะใช้คำสั่ง definition นะครับ ก็คือจะดู ดูเขาดู mean ค่าเฉลี่ย ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐาน ค่า min max รวมถึงค่า quartile percentile percentile แต่แต่ละแต่ละของคอลัมน์ได้นะครับ ครับ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณทุกท่านครับที่มาติดติดตามรับชมครับ แล้วก็หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ ครับ ขอบคุณครับ